โซเชียลแห่แชร์คำสัมภาษณ์อดีตสามีพิ้งกี้ สาวิกา พูดไว้เหมือนรู้อนาคต เป็นที่พูดถึงอย่างมากในประเด็นที่นักแสดงสาวคนดัง พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช พร้อมด้วยคุณแม่นางสริญญาไชยเดช และพี่ชายนายสรายุทธไชยเดช ถูกศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว ตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 ถูกแจ้ง 3 ข้อหา ร่วมกันยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน มูลค่าความเสียหายนั้นร่วมกว่า 2,500 ล้านบาท และตอนนี้พิ้งกี้พร้อมด้วยคุณแม่ ได้ถูกคุมตัวฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางแล้ว ด้านโลกออนไลน์เองก็ได้มีการพูดถึงอย่างมากในประเด็นนี้ รวมไปถึงได้มีคนนำคำสัมภาษณ์ของอดีตสามีพิ้งกี้ ที่เคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับบันเทิงช่องหนึ่ง เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2560 มาแชร์กันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับบอกว่าจริงดังที่อดีตสามีเคยเตือนไว้ว่า จะเสียเพราะครอบครัว โดยคำสัมภาษณ์ดังกล่าวนั้น อดีตสามีของพิ้งกี้เคยพูดไว้ว่า ผมพูดตรงๆนะ ผมสงสารน้องเขา เพราะว่าตอนจบผมมองไปไกลๆ น้องเขาจะไม่เหลืออะไรเลย คนรอบๆเขาเอาไปหมด เพราะผมไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้ เวลาผมระลึกถึงผู้หญิงคนนี้ มันไม่ได้มีความรักนะ มันมีแต่ความห่วง แต่เมื่อมันล้วงไม่ถึง เป็นห่วงในที่นี้ไม่ใช่จะเอาเงินไปให้นะ ในมุมของคนอายุ 40 กว่าปี ถ้าดำเนินชีวิตแบบนี้ ตอนจบจะเหลืออะไร เป็นบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนที่อดีตสามีพิ้งกี้เคยได้ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงรายหนึ่งเอาไว้ครับ